ตอนนี้อยู่ที่ออสเตรียนะครับ เก่งไหมต่อเครื่องเอง <laughs> ปกติจะ ยังแบบไม่เคยมาแบบ ต่อเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเดินชมบรรยากาศ อันนี้อยู่ที่ออสเตรียนะครับ ก็ต่อสายการบินเดิมนะครับ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง สวัสดีครับทุกคนนะถึงออสเตรียแล้วครับ สุดยอดไหมนะ อันนี้ก็เป็นการผจญภัยครั้งแรกของโอป้าเหมือนกันครับ เพราะว่าปกติแบบจะไม่ได้มาแบบด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเคยมาออสเตรียกับเช็กนะครับ มากับบริษัทซัมซุงนะกับหัวหน้าโอป้านะครับ แต่ตอนนี้มาเองนะตื่นเต้นมากเลยครับ เป็นครั้งแรกที่แบบบินมาแบบนี้นะ home alone นะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ต้องต่อเครื่องด้วยตัวเอง นะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยไม่มั่นใจภาษาอังกฤษนะครับ แต่จริงๆแล้วงานที่เราทำอยู่เนาะ ตอนที่อยู่ซัมซุงก็ใช้ภาษาอังกฤษตลอด ตอนเรียนรามก็มีบ้างครับที่ใช้ แล้วก็ไปเรียนใช่ไหมเมืองนอกหลายๆอย่างก็ได้ใช้บ้างอยู่นะครับ คราวนี้พอถึงเวลานะครับในหน้างานเราพูดได้เฉยเลยเห็นไหมสุดยอดเลยทุกคนนะครับก็กลายเป็นแบบคำศัพท์มาในหัวเต็มเลย ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ทั้งกินถามทางนะหลายๆอย่างเลยครับ นี่คือเป็นเรื่องที่เราต้อง thank you นะครับ gratitude ตัวเองแล้วนะครับ yes ก่อน yes <laughs> บ๊ายบายครับ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ ขนมน่ากินครับ นี่ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้กาก็อยู่ที่สเปนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ขอกินอาหารแซ่บๆก่อนครับ เป็นร้านอาหารไทยนะ ไทยก็สนุกนะครับ ก็คือร้านสยามไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ เนี่ยครับ สยามไทย ก็จะมีเมนูไทยๆเยอะแยะมากมาย ขอกินอาหารไทยก่อนมื้อแรกนะครับ นี่บรรยากาศข้างใน นี่ เป็นร้านอาหารไทย มีแบบพะนงพะแนงมีข้าวผัดนะ เมื่อกี้โอป้าก็เลยสั่งไปเยอะนะ สั่งหมูน้ำตกนะครับ ดูจากหน้านะครับ สั่งหมูน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินเพื่อแม่งแต่หิวครับ ครับ อันนี้ก็เป็นร้านสยามไทย เมืองอะไรนะ
ซานเปโด
ฮะ
เมืองซานเปโดค่ะ
เมืองซานเปโดค่ะอันนี้อ่ะคาร่านำเสนอหน่อย
จังหวัดมาลากา
อันนี้เมนูอะไรครับผม
อันนี้เมนู
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ เส้นเล็ก
เส้นเล็กแล้วก็โอป้าสั่งอะไรเพิ่ม
อร่อยมาก
บอกเขาซิ บอกแฟนๆซิ
โอป้าสั่ง น้ำตกหมู แล้วก็ข้าวเปล่า
คนอย่างโอป้านะ ไปที่ไหนต้องมีพริกผงกับข้าวคั่วนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรารอมาชมให้มันมาถึงก่อนนะทุกคนนะ โอเคไหม คนนะ ดิฉันไม่ได้กินก่อนขึ้นเครื่อง ดิฉันก็เลยมากินตอนลงเครื่อง นี่ไง ถ้าพี่ก็มีข้าวเหนียวนี่ฮาเลยนะ <laughs> ก็มีข้าวสวย นี่โอป้ากินแบบนี้ขอบคุณค่ะ นี่นะครับ นี่
หนูขอแก้วกับน้ำให้พี่โตอีกชุดหนึ่ง
เราก็เต็มไปด้วยหมูน้ำตกครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกะเพราก็เป็นจะแซ่บแท้ แต่ถ้าสามจานก็จะโคตรโคตรนะโอป้านะ โอป้าก็เลยกินแค่นี้
บอกคนอื่นนะ
น่ากินไหมทุกคน
เนี่ยเป็นหมู่บ้านนะ
นี่เราจะไปไหนกันครับที่รัก
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน center ค่ะ
คืออย่างเหรอ <laughs>
ในเมือง <laughs> ในตัวเมือง
อันนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์เหรอหรือว่าบ้าน
ใช่ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน เป็นคล้ายๆวิลล่า แล้วอันเนี้ยจะเป็น
อ๋อ
อพาร์ตเมนต์ ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าแถวไหน
แถวนี้เขาเรียกซานเปโดรค่ะ
ซานเปโดรโอ้ยเนี่ย
อยู่ในจังหวัดมาลากาประเทศสเปน
เอาวันนี้เราทำไมคุมโทน นี
วั
่
นนี้เราใส่ดำคู่กันนะคะ
ดูเขาเซ็ตผมให้ครับทุกคน บ่เป็นส่งหน่อยอีหยังบุ <laughs> พ่อแม่พี่น้องงามบ่ นี่มีใครอยากรอเห็นคาร่า ดูครับบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายคาร่าเองค่ะ
วันนี้จะไป ไหนนะ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไป drink เล็กๆน้อย
ไอ้มันเป็นค็อกเทลบอกเขาเรียก
ๆใช่ มันเป็นค็อกเทล
ค็อกเทลริมทะเลค็อกเทลก็คือมันบ่ใส่เหล้า เอ้ยไม่ใช่
ไม่ ค็อกเทลใส่เหล้า
ม็อกเทลค็อกเทล
ม็อกเทล
ม็อกเทลไม่ใส่ มันจะมีม็อกเทลแล้วแต่คนชอบกินเนาะคนไม่กินแอลกอฮอล์ก็กินม็อกเทล
ใช่
คนกินสุกก็ไปกินโลด <laughs> ค็อกเทล เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูครับ นี่ โอ้ยสวยเนาะ จริงๆถ้าหามุมถ่ายรูปก็สวยหมดนะทุกคนเนาะ
ใช่ สวย
หาล่างไปยืนสิ ยืนตรงนี้อย่างนั้นแหละ รถมาไหมเนี่ย วันนี้ใส่ ตอนกลางวันใส่ส้นสูงตอนเย็นใส่ส้น แล้วแต่เราจะใส่แล้ว ฮะ ตอนเย็นใส่ส้นแต่ตอนกลางวันใส่ส้นสูง <laughs> ไป เอาไงโบเรียกโบไหม
ไม่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนี่มันไม่ได้ไกลค่ะ
ไปไหน
เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ชมเมือง
อันนี้ ชมเมืองนะทุกคนอากาศกี่องศา
อุ้ยตอนนี้น่าจะประมาณ25 องศาหรือ26 องศา
25 26
นี่ร้านผลไม้
เอาไปแต่แซ่บแท้ คนอย่างนี้เขา มันเป็นเมืองแบบว่า ก็ไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้เงียบไปพอดีพอดี
ใช่
อันนี้
เดี๋ยวเย็นๆเราจะพาไปที่เมืองหวือหวานิดนึง
อ๋อ เขาบอกว่าวันนี้ต้องกินกุ้งแดงเดี๋ยวเอาไว้ รอชิมกันนะครับทุกท่าน อันนี้ก็ชมบรรยากาศแถวบ้านคาร่าไปก่อน อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อุ้ยน้องมาอีกแล้ว ไม่กระแส ให้เขาสวีทเลยนะทุกคนเด้ออย่ามาอิจฉาฉันเด้อทุกคนนะ ฮะอย่าอิจฉาฉันเด้อ ฮะ <laughs> รู้แล้วว่ามีคนตาร้อนค่ะ
ใช่
โน เอ้ยไม่ได้มาตั้ง5 ปีก็ให้เจอกันหน่อย ไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทุกคนอาบน้ำแม่งบ่าย 3เมื่อกี้กินมานะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ใช่กินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็หมูน้ำตกดิฉันมีแห้งแล้วทุกคน นะคือถ้าเกิดว่ากินอาหารธรรมดาอาจจะไม่มีแรงขนาดนี้ คือถ้าได้กินหมูน้ำตกมันซีดมากเลยมันมีพริกผงข้าวคั่วยังไงแฟนโอป้าสวยไหมครับ นี่บางคนคนไหนแฟนโอป้านี่แหละเด้อนี่แหละเด้อ จริงๆมาจ็อกกิ้งก็
เนี่ยเดินขึ้นไปนิดหน่อยก็จะเข้าเมืองแล้ว
เอามันขึ้นเร็ว เอาแล้วเวลาไปเข้าเมืองก็เดินเอาอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือในตัวเมืองซานเปโดร
อ๋อ ผู้ใดทอดไก่
เป็นหย่อม
ไม่อันนี้คือเราเดินได้
ๆใช่
ใครทอดไก่ไว้ หิวกันแล้วปะ หิวดีดีทุกคน อ๋อ
มีร้านเคบับอยู่
นี่มีร้านไก่ทอดอร่อยไหม
มีค่ะแล้วก็มีร้านเคบับด้วย
อันนี้กี่โมงของสเปนละ
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆค่ะของ
เออ
สเปน อากาศก็จะเหมือนประมาณบ่าย 3 โมงบ้านเรา
ตอนนี้6 โมงกว่าๆแต่ว่าเป็นเหมือน4 โมงเช้าเลยค่ะ4 โมงเช้าเมืองไทย
ใช่มันจะแบบครึ้มๆนิดนึงอากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว
หอมไก่ทอด <laughs> เออสรุปผมที่เซ็ตมาเสียหมด ว่าเป็นทรงเลย อยากให้เห็นหมาเลยหมาแม่งเดินเอียงตรุด อยากชวนคนมาเที่ยวสเปนไหม
มาเที่ยวสเปนกันเยอะๆนะคะมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย
อืม
บรรยากาศดีไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปถ้ามาหน้านี้นะ
อืมอันนี้โอ้โหอยากให้เห็นหมามากเลย หมามันแบบ
ที่เนี่ยเขาเลี้ยงหมากันเยอะ
ไปตะกัดขาคนจะสู
ไม่ค่ะ
ตัวบักใหญ่ เออ อยู่นี่เอาหมาเข้าสนามบินลมเย็นเลยเนาะคือถ้ามันไม่ได้ร้อนแล้วแบบอย่างเงี้ยสรุปผมกูที่เซ็ตมาไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ เนี่ยทุกคนดู ผมที่เซ็ตมาไม่มีประโยชน์ครับ หายหมด เดี๋ยวนะนี่ เราต้องหมุนรอบโชว์เพื่อนๆหน่อย
อันนี้แถวบ้านคาร่าเองนะคะ
ฝากถึงพี่ก้อยถ้าพี่ก้อยมาดูย้อนหลัง <laughs> แซวเล่นแซวเล่น พี่ก้อยพูดน่ารักไปทางไหนขวาบอก
ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปเลย เอ๊ะ แซวพี่ก้อยแซวพี่ก้อย พี่ก้อยบอกโอป้ารัดหน้าพี่ก้อยแล้ว เออ แต่ฉันมีรอยยิ้มไปเด้อทุกคนเด้อ อันนี้เขาเรียกว่าจูนจิตเติมพลังงานแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คาร่าก็จะพาไปทะเลครับก็เดี๋ยวไปจูนจิตที่ทะเลนิดหน่อยเนาะเพราะว่า vibration ดีๆสถานที่ดีๆก็จะทำให้เรามีพลังงานสูงเนาะ เจอกับคาร่าเพราะคาร่าก็ชอบกฎแรงดึงดูดเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกชอบจิตวิญญาณเหมือนกัน นะคะ หัวเราะ <laughs> เกินกล้องเตะไปทางไหน
ตรงมาเลย
แหมอันนี้เดินเข้าเมือง ปานเดินอยู่กรุงเทพไปเลยตอนนี้ไปเดี๋ยวต่ำฉันเด้อเขาก็จะแซวนะ
ไปกินชาไข่มุกไหม
ตรงไหน
เดินถ้าไปชาก็ถ้ากินชาไข่มุกกันก่อน
ได้ ชาไข่มุก คาร่าก็พร้อมผอมทุกคน ส่วนโอป้าก็ตัวใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปี ฮะ
นี่อ้วนขึ้นแล้วนะ อ้วนขึ้นนิดหน่อยแล้วนะ
ถ้าผอมถ้าอ้วน นี่คืออ้วน
คือ เสื้อที่พี่ก้อยไปเลือกมาให้ก็คือแบบ พอดี เป๊ะ
เออพี่ก้อยพี่ก้อยเสื้อที่พี่ก้อยไปเลือกให้นะ
แน่นขึ้นนิดนึง
รูดซิปแทบไม่ไหวพี่ก้อย พี่ก้อยเสื้อที่พี่ก้อยไปเลือกให้ค่ะแล้วรูดซิปแทบไม่ไหว เราต้องรูดซิปก่อนถึงใส่ได้นะพี่
ใช่
มันเป็นศูนย์ เออแต่ว่าพี่ก้อยกับคาร่าหุ่นคล้ายกัน ไหนชาไข่มุก โอ้ไปเลย อันนี้ร้านนี้ไหม
นี่ค่ะร้านข้างหลัง
เดี๋ยวก่อนทุกคนนะหันหลังเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินชาไข่มุก
ชาไข่มุกกันนะคะ
ร้านข้างหลัง เห็นนะชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้าน
บาเบลที
บาเบลที
มึงอ่านบ่ออกบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูชาไข่มุกกันครับอ่ะ พาไปชม ชาไข่มุกหน่อย ร้านบาเบลที โอ้เป็นเหมือนคาเฟ่มินิน่ารักน่ารัก
Todo eso tú, me imagino.
อันไหนอร่อย
เอาไข่มุกเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ
Y ya de paso,
อันนี้เป็นเยลลี่ค่ะ
เออเยลลี่กันนะเยลลี่กับไข่มุก
por supuesto.
ไอ้ไข่มุกที่คาราบอกว่าอร่อย
Y nosotros,
แล้วก็เอาเยลลี่อันหนึ่ง
no, viene de Taiwán,
อันนี้ coffee อันนี้นี่
อันนี้เหรอ
กับไข่มุก
Hemos probado. Bien, un sabor nada más.
เอาเป็นชาไทยใช่ไหมคะ
ดูสิตัวนี้น่ารักจังเลย
Hola, ¿qué tal? Bien.
<laughs> เออ hola
Bien, gracias.
เดี๋ยวดูเดี๋ยวตัวนี้แหม
Ustedes van a echar dinero en el tarro.
Where are you from?
Thailand <laughs>
And you?
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้อะไร
ชื่อร้าน
อ่า
And 50%.
อันนี้ 50% แซ่บๆดูสิ สวัสดีค่ะ เออ
Que si le pueden enviar
ที่รักซื้อให้ครับ
el certificado con esos datos al cliente tal con correo tal.
นี่
O que te lo envíen a ti, tú se lo envías a ellos, como tú prefieras.
นะ เนี่ยซื้อให้
¿Cómo estás? Una foto.
Yo lo he hecho muchas veces.
¿Con este?
นี่ห้างอะไร
กอตเต้เลสค่ะกอตเต้งเลส
นะ
ห้างกอตเต้งเลส สำเนียงอาจจะไม่ชัด
จริงเหรอแต่เมื่อกี้เห็นคาร่าพูดสเปน
เป็ น
มาหลังสอนโอป้า ฉันรักคุณภาษาสเปนว่าไงคะ
เมียมอ
ฮะ เมียมอ
เมียมอแปลว่ารัก
เมียมอ ต้องแบบมอไหม
มันเป็นเรื่องอย่างเงี้ย
เมียมอ
มันก็พูดยาก
คาร่าไปก่อนทำตัวผอม เนี่ยค่ะห้าง เดินดีๆบรรยากาศดีๆค่ะ คาร่าขึ้นก่อน โอ้
ที่ประโยชน์มัน ต้มยำ
ชื่อร้านอะไรคะ
ก็มีซูชิ ซูชิร้านนี้อร่อยมาก
อ๋อนี่เป็นร้านอาหารไทย ดูวิวดูวิวไปคาร่าพา อันนี้อ่านว่าฮาซา
คาซานาตูรา
เนทูล่า นาตูล่า โอ้สวยจังเลยอันนี้ภูเขาอะไรคะ
เขา
ภูเขาอะไรวะ
ไม่รู้จักชื่อมันนะแต่ตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านคนรวย
ไหนยืนหน่อยถ่ายรูปให้
สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะเป็นหมู่บ้าน
โอ้มันเหมือนกับอะไรนะเหมือนเขาใหญ่เขาเรียกว่าอะไรวะ ชื่ออะไรนะทอสคาน่าเลยโอ้ ทุกคนดู
วิว วิวสวยมากเลย
อันนี้นะ คาร่าอยู่ไว้ถ่ายรูปให้
วิวสวย
เออ สวยเลย อันนี้ที่ไหนนะ
ที่นี่เรียกว่าโปโตมานูส
ทำไม
<laughs> ชื่อ
ต้องเอา
ชื่อมันพูดยากนิดนึง โปโตมานุสนะคะ
โปโตมนุษย์ถ้าภาษาอีสานคือโปโตมนุษย์ครับ ข้างหลังก็เหมือนทอสคาน่าเลยนะ
ใช่ข้างหลังเป็นหมู่บ้านคนรวยค่ะ
นี่เห็นไหม แล้วก็มีเป็นภูเขาเนาะ
ใช่เป็นภูเขาชื่อภูเขาอะไรไม่รู้แต่มันสวยมากเลยนะบนนั้น
เหมือนทอสคาน่าทุกคนนึกภาพเนาะ
ถ้าหน้าหนาวอะข้างบนอะจะมีหิมะเกาะเต็ม
โอ้แล้วมัน
เป็นขาว
สวยเนาะเห็นมาทางนี้เนี่ยเองพาเขาดูทางนี้หน่อย อยู่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็มีห้าง
ๆใช่ ใช่มีร้านอาหารไทยมีซูชิแล้วก็ซูชิอร่อยมาก
เนี่ยตัวเองชอบกินซูชิ
ใช่ค่ะ
ค่ะมันก็เลยอร่อยอะค่ะ
อร่อย
อากาศดีมากเลยทุกคนอันนี้กี่โมงนะ
ตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วค่ะ
<laughs> 2 ทุ่มจ้ะ
นี่คืออากาศ2 ทุ่มนะคะ
อันนี้คืออากาศ2 ทุ่มครับสุดยอดที่มีคนเซอร์ไพรส์ครับนี่ นาฬิกายี่ห้อของสเปน
ใช่
อันนี้ก็เป็นของขวัญเจอกัน5 ปีใส่แล้วของฉันเด็ก <laughs> ไอโอป้าว่าจะเอาโบผูกใส่อยู่ครับหมายถึงเอาโบผูกใส่ตัวนะอันนี้เป็นของขวัญไม่ได้เจอกัน5 ปีขอบคุณครับ <laughs> ใครอิจฉาพิมพ์มาซิว่าอิจฉาน่ะ <laughs> อุ้ยอากาศดีทุกคนอากาศดีมากเลยอ่ะเป็นแบบ เนาะไม่เหมือนทุ่มหนึ่ง
ใช่ ใช่
เป็นอากาศแบบว่านี้เนาะ
อากาศดีมากที่นี่มันไม่ได้ร้อนแล้วก็มันก็ไม่ได้หนาวเกินไป แล้วก็ลมพัดเบา
อากาศดี
มีนกบิน
มีนกบิน นกอะไรนะไอ้นางนวลเนาะ
นกนางนวลค่ะตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่มาก
อันนี้คาร่าเซ็ตผมไม่เป็นทรงเลยทุกคน วันนี้อาจจะดูโทรมหน่อยนะครับเพราะเพิ่งลงจากเครื่องเนาะ
ใช่
ช่วงเย็นเนี่ยคือทุ่ม
ใช่ลมเย็นมาก
นี่คือทุ่มหนึ่งไม่เหมือนทุ่มหนึ่งนะครับ
จะ2 ทุ่มแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เกือบจะ2 ทุ่มแล้ว
แต่ว่าประมาณนี้เนาะ
ใช่
โอเคตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่ร้านอีสานไทยเขตไหนนะคะล่ะ
มาลากาค่ะ
มาลาการ้านอีสานไทยอันนี้จะเป็นก้อยทูน่ารู้จักไหมก้อยทุกคนก้อยคืออะไรคะอธิบายซิ
โปรตุมนุษย์ คือ อาหารดิบ
ดูอยู่ว่าคืออาหารดิบ <laughs> คือมันจะเป็นเหมือนกับพวกลาบหมูน้ำตกนี่แหละครับแต่ว่ามันจะไม่ได้สุกนะครับทุกคนนี่เชฟไทยร้อยเอ็ดเหมือนเด้อ
ใช่
โอเค
อ่ะ ผู้ใดเป็นไทยร้อยเอ็ด
นี่
นี่ นี่ เชฟ นี่นะคะอีสานไทยเพราะฉะนั้นใครที่มาสเปนร้านนี้ อันนี้คือบรรยากาศร้าน ก็ร้านที่โอป้าบอกนะครับก็คือ นี่นะครับอันนี้เป็นบอสการาพามา ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้อันนี้ก็จะมี ก็หนึ่งอย่างที่บอกนะต่างประเทศก็จะกินอย่างนี้กันนะก็จะมีซูชิสั่งได้ตรงนี้มีเชียร์บอลด้วยทุกคนโอป้ากำลังดูโรนัลโดครับเนี่ย นี่คือบรรยากาศที่นั่งอยู่ครับ นี่เลย
คือเหมือน6 โมงเย็น
สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มนะครับ
3 ทุ่ม 23 นาทีค่ะ
สอนแฟนทำคอนเทนต์ครับ อันนี้คือ สามทุ่มครึ่ง ทุกคนนี่นาฬิกาใหม่ของคาราซื้อให้ทุกคน เดี๋ยวนะ
ตอนนี้3 ทุ่มเหมือน6 โมงเย็นของเมืองไทยอะค่ะ
โอ้ สามทุ่มครึ่ง ทุกคนมันสว่างมากเอ้าแล้วอยู่นี่เขานอนกันกี่ทุ่มนอนตี 2ป่ะจ้ะ
ตอนเที่ยงคืน
จริงเหรอไม่แต่อันนี้คือเขาก็นอนกันเวลานี้ใช่ปะ
ใช่
ทุกคนดูสิ สามทุ่มครึ่ง แม่งเอ้ยกูนึกว่า
ก็นี่ไงคนก็ออกมากินอาหารกันอะตอนสามสามสองสาม
อ๋อร้านก็เลยต้องปิดดึกใช่ปะ เนี่ยทุกคนอยากให้เห็นภูเขาเนี่ยคือแบบ คือตอนเนี้ยวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ว่าโอป้าบอกคุณว่าคือของจริงมันเหมือนภาพวาดอ่ะ
มันสวยมาก
ตอนนี้นะครับเจ้าถิ่นเขานำเสนอนะครับว่าอยากให้ถ่ายคอนเทนต์เยอะๆนะโอป้าก็ถ่ายนะครับทุกคนดูตอนเวลาตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง ตอนนี้ใกล้จะ สี่ทุ่มแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ายังเป็นเวลาสว่างซึ่งแบบคิดถึงตอนไปรัสเซียเลยคล้ายๆกันนะครับตอนนั้นคือ6 ทุ่มก็แบบว่าไม่มืดเลย ทุกคนเห็นไหมแสงพระอาทิตย์ตกดินโอป้าชอบดูแบบเวลาพระอาทิตย์ตกดินมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมโอ้สวยสวยสวย นี่ครับ คอยละตื่นเต้นเดี๋ยวเวลาเห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม ทุกคน
วันนั้นนะคาร่าเนาะวันที่เราไปเที่ยวงานอะไรนะ งานซันควันเนาะ
ตอนนี้ที่ไหนคะที่รัก
ซานเปโดค่ะ
ซันเปโด อันนี้ นี่ ตั้งแต่มาเพิ่งเห็นอยากให้ดูน้องหมามากเลยทุกคนเอา อยาก อยากจะหยิกหยิกหยิกขนมันมากเลยทุกคน มันน่ารักมากเลย อันนี้กำลังจะค่ำครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้ยจะ4 ทุ่มแล้ว อากาศดีมากเลยครับ นะคือโอป้าถ่ายด่าไปเรื่อยครับอย่าถือสานะ <laughs> คือโอป้าชอบเก็บบรรยากาศทุกที่ที่ตัวเองไปนะครับ มันก็สวยแล้วก็มีความหมายดีนะสำหรับเวลาที่เรากลับมาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามนะครับ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรก็ตาม เวลาเรากลับมาดูก็ ฟินฟิน อันนี้ก็เป็นคาฟูของเขาครับทุกคน